ครับ ขณะนี้ผมอยู่กับผู้เล่นใหม่ของราชนาวี เดี๋ยวก็มีชื่อนามอย่างไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เขา ได้บอกชื่อเขาเองว่าชื่ออะไรนะครับ เป็นนักเตะใหม่ของราชนาวี ซึ่งได้เซ็นสัญญามาหมาดๆไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ราชนาวีทีมราชนาวี เนวี่เอฟซี ขอต้อนรับ กับนักเตะใหม่ของเราผู้เป็นความหวัง ซึ่งจะเข้ามาในตำแหน่งศูนย์หน้าของราชนาวี อยากจะให้แนะนำกับแฟนบอลราชนาวีนะครับว่า ชื่ออะไรครับ
이름이 뭐냐고?
ชื่อ 어, 저는
음,
정우근이라고 합니다.
일단 정우근. 그런데 저, 저 닉네임.
닉네임은 카카라고 하고 브라질에서 오 년
음,
เรียกสั้นๆว่ากาก้า
ชื่อกาก้า
ครับ
แล้วก็เข้าเมื่อก่อน เมื่อก่อนชื่ออ่าเรียนบอลอยู่ที่บราซิลเขาเรียกว่าเรียกว่ากาก้า
อยู่ที่บราซิลก็
เออ
ที่บราซิลเขาเรียกว่ากาก้าไปเล่นอยู่ที่บราซิลมาห้าปี
ก้า คาปี
แล้วแล้วที่นั่นเขาเรียกกาก้าแล้วก็เป็น nickname ที่ติดตัวมาคือ
กาก้า
กาก้านะครับก็จะมาเล่นให้ราชนาวีในตำแหน่ง
กาก้าครับ สไตรสไตรคอร์잖아 스트라이커라고 얘기해.
네.
อ่า
저는 스트라이커
어, 보고 있고.
보고 있습니다.
ครับก็คือศูนย์หน้าครับ คือ striker
음,
นะครับท้ายที่สุดนี้อยากจะให้ กาก้าได้บอกกับแฟนบอลของราชนาวีที่ติดตามและก็ชื่นชมกาก้ามาอยู่บ้างแล้วนะครับได้ให้อยากให้เปิดใจแล้วก็ฝากความความในใจหรือฝากอะไรที่ถึงแฟนบอลของราชนาวีหน่อยครับ
음, 음, 그 어, 라차나비 팬클럽에 하고 싶은 이야기 있으면 뭐 해달라고 뭐 각오라든지 팬들이 하고 싶은 얘기 있어.
어, 먼저
어,
팬들이 원하는 건 팀 성적이 우선이니까 제가 최대한 팀에 많은 보탬이 되도록 열심히, 최대한 열심히 할 것이고 제 스스로, 스스로도 최선을 다하는 모습 보여드리겠습니다.
음, ก็อ่ากากาบอกว่าอ่าตั้งแต่แรกต้องช่วยทีมก็ทีมราชนาวีต้องขึ้น
ขึ้นไทยลีก
ขึ้นทะเลแล้วก็มีเขาบอกว่าเป็นอ่าต้องเต็มที่พยายามเต็มที่พยายาม
ครับ ครับครับราชนาวียินดีต้อนรับครับครับก็มีแฟนบอลของเราอยู่บ้างแต่ว่ารออยู่รอบนอกนะครับจะเป็นกำลังใจอยู่รอบสนามนี้นะครับครับยินดีต้อนรับกาก้าครับ
อืม อืม โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณครับโอเค
โอเคครับ